มูลนิธิรักไทยร่วมกับภาคประชาสังคมและหน่วยงานภาครัฐ จัดประชุมสัมมนาเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หัวข้อจากกฎหมายสู่การปฏิบัติกับการลดอัตราจากยาเสพติด ที่มุ่งเน้นความสำคัญของการลดอันตรายจากยาเสพติดภายใต้ประมวลกฎหมายยาเสพติด โดยมีส่วนร่วมของภาครัฐ ประชาสังคม และหน่วยงานระหว่างประเทศที่ทำงานด้านยาเสพติด โดยภายในงานมีนายแพทย์กิติศักดิ์ อักษรวงศ์ รองปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานเปิดงาน พร้อมด้วยกิจกรรมต่างๆอีกมากมาย อาทิ นิทรรศการการจัดบริการลดอันตรายจากยาเสพติด โดยหน่วยงานภาคประชาสังคม เวทีเสวนาหลัก หัวข้อตามแนวทางประมวลกฎหมายยาเสพติด การลดอันตรายจากยาเสพติด และการมีส่วนร่วมของชุมชน รวมด้วยวิทยากรมากมายจากทุกภาคส่วน จัดขึ้นณโรงแรมอัศวินแกรนด์คอนเวนชั่น ถนนวิภาวดี หลักสี่
ก็เรียนทาง ประชาชนและพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ก็โดยนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีนะฮะท่านเศรษฐาทวีสิน ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านสมศักดิ์เทพสุทิน นะฮะ บทบาทในเรื่องของจริงๆจะเรียกว่าของกระทรวงสาธารณสุขเพียง กระทรวงเดียวคงจะไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ อาจจะเป็นเชิงคำถามว่าในส่วนของการบำบัดรักษา นะผู้ติดยาเสพติดเนี่ยนะฮะ นโยบายของรัฐบาลหรือกระทรวงสาธารณสุขจะเป็นอย่างไรครับ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ในส่วนนี้ในส่วนการบำบัดรักษา ผู้ติดยาเสพติดนี่นะฮะตามประมวลกฎหมาย ยาเสพติดนะฮะก็มีหลายหน่วยงานนะฮะภายใต้คณะกรรมการบำบัดรักษา ฟื้นฟูยาเสพติดซึ่งมีท่านรองนายกรัฐมนตรีที่นายกรัฐมนตรีมอบหมายเป็นประธานนะครับ แล้วก็คณะกรรมการเนี่ยก็จะมีหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องทั้งกระทรวงสาธารณสุขเองนะครับ กระทรวงกลาโหมนะฮะกองทัพ ต่างๆนะครับมหาดไทยนะฮะ พัฒนาความมั่นคงมนุษย์นะฮะกระทรวงแรงงานศึกษาแล้วก็ปปสนะฮะ เรียกว่า เป็นคณะใหญ่มากในส่วนนี้นะครับเพราะเป็น เป็น part หนึ่งของการดำเนินการตามกฎหมายนะฮะของประมวลกฎหมายยาเสพติดนะฮะหน้าที่อำนาจก็จะเป็นเรื่องของการที่ ออกแบบนโยบายในเรื่องของการบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด นะครับ ซึ่งในการบำบัดรักษาฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดเนี่ย ก็จะมีเรื่องของการเข้าสู่การบำบัดรักษา นะครับ เริ่มต้นเลย จะเกิดจากการนำผู้ใช้ยาผู้เสพยาผู้ติดยาเนี่ยเข้าสู่ระบบนะฮะก็จะมีการคัดกรอง จะมีศูนย์คัดกรองซึ่งเป็นไปตามกฎหมายนะครับอยู่ทั่วประเทศนะฮะง่ายที่สุดของ การเข้าสู่การคัดกรองก็คือสถานพยาบาลทั่วประเทศ ในทุกหน่วยงานของรัฐและเอกชนบางส่วนนะครับ ถ้ามีปัญหาในเรื่องของการใช้ยาเสพติด การติดยาเสพติดหรือจะรับคำปรึกษายาเสพติดสามารถไปที่ หน่วยบริการ ของรัฐที่เป็นสถานพยาบาลได้ตั้งแต่ รพสตคือสถานีอนามัยนะครับถึงโรงพยาบาลระดับอำเภอโรงพยาบาลระดับจังหวัดนะครับโรงพยาบาลของกรมการแพทย์ โรงพยาบาลของ อย่างเช่นโรงพยาบาลธัญรักษ์นะครับของเสพติดโดยตรง หรือโรงพยาบาลของกรมสุขภาพจิตทั่วประเทศ โรงพยาบาลในกทมเองนะฮะของมหาลัยของรัฐเองจะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดแล้วล่ะฮะที่รับคำปรึกษาเบื้องต้นและคัดกรอง เบื้องต้น สำหรับการเข้าสู่การบำบัดรักษานะฮะ การบำบัดรักษาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่า มีความรุนแรงในการใช้ยาเสพติดและมีการติดยาเสพติด มีอาการทางจิตเวชมากหรือน้อยเพียงใด ก็นำเข้าสู่การบำบัดรักษา แต่ละสถานพยาบาลที่มีศักยภาพ นะฮะในขั้นต้น นะครับก็จะมีการคัดกรองแยกก่อนนะฮะ อย่างไรก็ตามสิ่งที่รัฐบาลโดยท่านนายกรัฐมนตรีให้ความห่วงใยมากก็คือกรณีที่มีคลุ้มคลั่งอาละวาดซึ่งมักจะเป็นข่าวเป็นระยะนะครับ แต่นำเรียนว่าจำนวนผู้คลุ้มคลั่งอาละวาดนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่ง ของผู้ติดยาเสพติดเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของการคลุ้มคลั่งนั้นเองเนี่ยเป็นเรื่องของโรคทางจิตเภทล้วนๆก็มี นะฮะ แต่ในทางปฏิบัตินะครับ ผู้ป่วยหรือประชาชนที่มีคลุ้มคลั่งอาละวาดเนี่ย สามารถถูกนำส่งได้ทุกโรงพยาบาลทั่วประเทศนะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะโดยเฉพาะกระทรวงสาธารณสุขนะครับเป็นนโยบายของท่านรัฐมนตรีและท่านปลัดกระทรวงที่จะให้ นำ คนที่มีอาการคลุ้มคลั่งอาละวาดเนี่ยโดยพนักงานเจ้าหน้าที่นำเข้า สู่การรักษาได้ทุกโรงพยาบาลนะในเบื้องต้น ส่วนโรงพยาบาลดังกล่าวจะมีความสามารถรักษาต่อเนื่องหรือไม่จะเป็นเรื่องของการ ดูแลเบื้องต้นและส่งต่อ ในระยะเวลาต่อมา อย่างไรก็ตามนะครับการบำบัดรักษาเนี่ยผู้ติดยาเสพติดเนี่ย จะใช้เวลาอันที่หนึ่งเลยจะใช้เวลามากนะครับ มีใช้เวลาตั้งแต่ถ้าเป็นอาการรุนแรงก็ต้องใช้เวลาเป็นสัปดาห์สองสัปดาห์ แล้วก็อาการก็จะผ่อนคลายดีขึ้นควบคุมได้ จากนั้นเนี่ยเพื่อให้เขามั่นคงและก็มี ความต่อเนื่องในการที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองเนี่ยต้องใช้เวลานาน สามสี่ เดือน นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ขึ้นอยู่กับ ความรุนแรงในการเสพติด การมีอาการทางจิตเวชร่วมด้วยมากน้อยแค่ไหน นะครับ สิ่งที่สำคัญมากในระบบของการบำบัดปัจจุบันนี้เนี่ยหลังจากมีประมวลกฎหมายยาเสพติดออกมาภายใต้คณะกรรมการบำบัดรักษายาเสพติดเนี่ย ใน สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยหน่วยบริการของกระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ย เพิ่มจำนวนเตียงขึ้นประมาณสองเท่าเพื่อรองรับผู้ติดยาเสพติด ในระบบบำบัดนะครับรวมทั้งหน่วยบริการของภาครัฐอื่นๆเช่นเดียวกัน นะฮะ สิ่งที่สำคัญก็คือเมื่อบำบัดครบถ้วนอย่างที่ผมเรียนสักครู่เนี่ยสามเดือนสี่เดือนครบแล้วแล้ว เขาจะต้องกลับเข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่เคยอยู่ ในชุมชนในบ้านเรือน ในสิ่งแวดล้อมในเพื่อนฝูงในอาชีพนะฮะเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ที่จะทำให้เขาอยู่ต่อได้อย่างไรโดยข้อที่หนึ่งไม่ถูกตีตรานะฮะว่าเป็นผู้ใช้ยาเสพติดผู้ติดยาเสพติดมาก่อนนะครับอันที่สองก็คือว่าเขาจะมีความมั่นคงในความเป็นอยู่ในเรื่องของอาชีพ นะฮะการศึกษาต่อเนื่องอย่างไรนะครับ หรือ การได้รับความยอมรับจาก ครอบครัวหรือชุมชนที่อยู่นะฮะเหล่านี้เองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยโดยกฎหมายจะมีศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคม นะครับปัจจุบันเนี่ยขึ้นทะเบียนไว้ สามพัน กว่าแห่งทั่วประเทศ นะฮะรับผิดชอบหลักโดย ท่านนายอำเภอนะฮะกระทรวงมหาดไทยนี่แหละฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะมีหลายกระทรวงที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นกระทรวงแรงงานกระทรวงศึกษา พัฒนาความมั่นคงมนุษย์นะฮะกระทรวงสาธารณสุขเอง นะครับ และอื่นๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยทั้งท้องถิ่นอะไรก็ตามเนี่ยเพื่อที่จะ ทำให้เขาเนี่ยสามารถกลับเข้าไปอยู่ในสังคมได้เช่น การศึกษาต่อเนื่อง นะการพัฒนาฝีมือแรงงาน การทำให้มีอาชีพ การให้การสงเคราะห์ในเรื่องของการที่จะอยู่ต่อเนื่องได้อย่างไร นะครับสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญมากมากยิ่งกว่าการบำบัด เพราะบำบัดไปแล้วเนี่ยผลของการบำบัดในปัจจุบันนี้พบว่า ยังมีประมาณครึ่งหนึ่ง กลับไปสู่การเสพติดใหม่ แต่จริงๆแล้วนี่ต้องนำเรียน ประชาชนและพี่น้องสื่อมวลชนนะครับการไปเสพติดใหม่เนี่ยไม่ได้บอกว่าเขาจะต้องรุนแรงหรือเขาจะแย่นะครับ เนื่องจากว่าพฤติกรรมของการ เรียกว่าการติดสารเสพติดเนี่ยมันเป็นเรื่องของการติดทางพฤติกรรม ติดตาม การติดทางจิตใจ นะแล้วก็สังคม ไม่ใช่เฉพาะติดทางร่างกายอย่างเดียว นะ บางครั้งเนี่ยเขาอยู่ได้โดยเพียงเขาเสพต่อก็มีนะแต่เขาสามารถใช้ชีวิตและมีอาชีพอยู่ได้ก็มี นะอันนี้ก็คือสิ่งที่เรากำลังมองถึงเรื่องวันนี้ที่พูดถึงก็คือ harm reduction นะหรือการอยู่ร่วมกันได้โดยที่เขาสามารถใช้ชีวิตกับคนอื่นภายใต้การยอมรับของสังคม เพราะนี้ ขออนุญาตนำเรียนว่า การบำบัดรักษาในปัจจุบันเนี่ยความครอบคลุมของสถานบริการศักยภาพในการรองรับเนี่ย ถือว่าเพียงพอนะฮะ แต่สิ่งที่สำคัญมากก็คือ หนึ่ง ต้นทางการควบคุมไม่ให้มียาเสพติดระบาด แพร่หลายในชุมชน สอง หลังจากผ่านการบำบัดรักษาฟื้นฟู สภาพเพื่อกลับเข้าสู่ชุมชนแล้วเนี่ย ความพร้อมของชุมชน ความต่อเนื่องของการที่จะต้องติดตามดูแลภายใต้หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง ที่จะดูแล ท่านเหล่านี้เนี่ยให้ อยู่ร่วมกับชุมชนได้ ภายใต้ไม่กลับดีที่สุดคือไม่กลับไปใหม่ นะฮะ ยิ่งไปกว่านั้นก็คือว่าดูแลชุมชนไม่ให้เกิดนักเสพหน้าใหม่ นี้เป็นสิ่งที่เป็นความคาดหวังที่อาจจะสูงนิดนึงแต่เป็นเรื่องที่เป็นข้อเท็จจริงนะฮะ ไม่เช่นนั้นมันจะวนลูปกลับเข้ามาสู่การ รักษาไม่หายทำไมถึงเป็นอีกก็นำเรียนว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ที่พฤติกรรมสังคม จิตใจร่วมด้วยไม่ใช่ร่างกายอย่างเดียวอันนี้คือ hidden ของยาเสพติดครับ
ต้องขอบคุณมากนะครับแล้วก็วันนี้เป็นวันสำคัญเพราะว่า มันมันเป็นวันยาเสพติดของโลกนะฮะและที่มูลนิธิรักษ์ไทยเนี่ยเราเป็นองค์กรที่จริงเราทำเรื่องลดอันตรายยาเสพติดร่วม ยี่สิบ ปีแล้ว อธิบายนิดหนึ่งว่าในดั้งก่อนที่มีประมวลกฎหมายปัจจุบันเนี่ยการลดอันตรายเนี่ยมันไม่มีปรากฏอยู่ในเอกสารใดๆในเรื่องของระบบราชการ ว่าคนใช้ยาเนี่ย นอกจากจะเข้าบำบัดแล้วเนี่ย ก่อนเข้าการบำบัดเนี่ยสามารถที่จะใช้ยาหรือว่าใช้ยาอย่างปลอดภัยอันนี้ไม่ใช่การส่งเสริมให้การใช้อย่างใดเลยแต่ว่าในทุกวันนี้เนี่ยคนที่ใช้ยาในประเทศไทยเนี่ยประมาณ สามจุดเจ็ด ล้านคน คนที่เข้าสู่บำบัดเนี่ยประมาณแสนสองแสนเนี่ยดังนั้นเนี่ยมีคนที่ใช้ยาคนที่เสพเนี่ยเป็นคนจำนวนมากที่อยู่ในชีวิตประจำวันอาจจะเป็นคนที่ทำการเกษตรคนที่ทำงานในอาชีพต่างๆเนี่ย แล้วเขาเนี่ยไม่มีเขาไม่มีทางที่จะหันไปหาความช่วยเหลือเนื่องจากว่ามีแต่ว่าเขาเป็นเรื่องของผิดกฎหมายดังนั้นแล้วเนี่ย ก็จะเกิดโรคต่างๆโดยเฉพาะโรคที่เกี่ยวกับการใช้เข็มฉีดยาเช่น เอช ไอ วี โรคเอดส์นะหรือโรคไวรัสตับอักเสบซีเนี่ยซึ่งมากับการใช้เข็มร่วมกันดังนั้นเนี่ยประเทศไทยโดยกระทรวงสาธารณสุขกับองค์กรระหว่างประเทศ ยู เอ็น โอ ดี ซี องค์กร Global Fund เนี่ยมีโครงการในประเทศไทย เกือบ ยี่สิบ ปีแล้วในการที่จะให้คนใช้เข็มสะอาด ซึ่งตรงนี้รัฐบาลก็ไม่สามารถทำได้ด้วยกฎหมายแต่ว่าภาคประชาสังคมด้วยองค์กรต่างๆเนี่ยเราสามารถทำตรงนี้ได้เป็นพื้นที่สีเทาที่เรายอมรับภาระตรงนี้แต่ณวันนี้เนี่ยที่ประมวลกฎหมายได้มีคำว่าลดอันตรายอยู่ในประมวลกฎหมายเป็นเป็นที่ชัดเจนแล้วเนี่ยก็ต้องมีการอธิบายว่าแล้วจะเปลี่ยนแปลงยังไง กฎหมายไม่ได้ส่งเสริมให้คนใช้ยาใดอย่างใดเลย แต่บางครั้งเนี่ย ทั้งทำให้ใช้ใช้อย่างปลอดภัย เราต้องคิดถึงคนในชีวิตประจำวันเนี่ยอันตรายเยอะมากที่เราต้องประสบอยู่ แต่เราอยู่ในชีวิตประจำวันด้วยการลดอันตราย เช่นเดียวกันนะฮะดังนั้นแล้วเนี่ยวันนี้เป็นการที่ว่าเมื่อประมวลกฎหมายออกมาแล้วเนี่ยแต่ยังไม่มีการออกมาเป็นทางเป็น กลวิธีแนวทางปฏิบัติของภาคประชาสังคม หรือภาคหน่วยงานของรัฐอย่างอย่างชัดเจนว่าการลดอันตรายเนี่ยในหน่วยงานโรงพยาบาลหน่วยงานของอำเภอจังหวัดตำบลชุมชนเนี่ยจะใส่เรื่องการลดอันตรายยังไง แล้วก็โดยเฉพาะการมีส่วนร่วมของภาคประชาสังคม นะแล้วก็ของผู้ใช้ยาเสพติดเองผู้ใช้ใช้ยาเสพติดเองก็จะเป็นคนที่สามารถที่จะบอกว่าเขาจะ มีชีวิตยังไงที่เขาจะมียังมีประโยชน์กับครอบครัวกับสังคมเนี่ยโดยที่เขายังเลิกยาไม่ได้ก็คิดว่านี่เป็นเรื่องที่สำคัญวันนี้แล้วก็อยากให้ ผู้สื่อข่าวติดตามว่าประเทศไทยเนี่ยจะสามารถ เปลี่ยนแปลงความคิดโดยเฉพาะต้องอาศัยสื่อมวลชนเนี่ยเปลี่ยนความคิดว่าผู้ใช้ยาเนี่ยไม่ใช่อาชญากร เขาเป็นคนในสังคมเป็นคนเป็นพี่เป็นน้องและเขาต้องการความช่วยเหลือเพราะฉะนั้นการตีตราการใช้ว่าเขาเป็นอาชญากรเนี่ยทำให้เขาห่างเหินออกไปมีแต่เขาก็จะดิ่งลงไปในเรื่องของการที่มีทุกข์มีปัญหาและก็อาจจะสู่ปัญหาทางด้านกฎหมายครับก็ ขอบคุณต้องขอบคุณอย่างยิ่งนะฮะไม่ทราบท่านอื่นๆจะมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
จากปปสนะครับเป็นรองเลขาวันนี้มาได้รับเกียรติจากมาแทนท่านเลขาปปสก็ต้องเรียนว่าในเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดเนี่ยมันมีทั้งตัวคนตัวยานะครับแล้วก็เรื่องทรัพย์สินวันนี้เรามาคุยกันในเรื่องของตัวคนนะครับคนมีความสำคัญนะครับในประมวลกฎหมายยาเสพติดเนี่ยภาคสอง เรื่องของการบำบัดฟื้นฟูและการฟื้นฟูสมรรถภาพ การฟื้นฟูสภาพทางสังคมก็แปลว่ากระทรวงสาธารณสุขที่มีบทบาทในเรื่องการบำบัดรักษาแล้วเนี่ยนะครับหลังจากที่คนที่ผ่านการบำบัดรักษาเหมือนที่ท่านรองปลัดได้ได้ได้นำเรียนนะฮะว่าเมื่อผ่านการบำบัดรักษาแล้วเราทำอย่างไรให้คนเหล่านี้นะครับเขาอยู่ในสังคมได้โดยไม่กลับไปใช้ยาเสพติดเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่สำคัญก็คืออยากฝากให้ชุมชนนะครับพ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนช่วย ด้วยนะครับในเรื่องของชุมชนเราอยากปลุกกระแสชุมชนให้เข้ามารับรู้หรือมาช่วยอย่าปล่อยให้เป็นแต่เพียงภาครัฐกระทรวงสาธารณสุขอย่างเดียวหรือสำนักงานปปสกระทรวงยุติธรรมเพียงอย่างเดียวหรือตำรวจเพียงอย่างเดียวที่ต้องแก้ไขปัญหาวันนี้นะครับเรื่องเรื่องเหล่านี้เป็นปัญหาของทุกคนในสังคมไทยในชุมชนเราในครอบครัวเรานะครับเริ่มต้นจากองค์กรที่เล็กที่สุดคือครอบครัวดังนั้นครอบครัวต้องเข้ามาช่วยดูแลบุคคลในครอบครัวของตัวเองนะครับเมื่อเขาติดยาแล้วต้องให้ความรู้ต้องให้การช่วยเหลืออย่างไรนะครับภาครัฐพร้อมที่จะสนับสนุนพร้อมที่จะแก้ไขปัญหาเขาอยู่แล้วรวมถึงวันนี้เราได้ มูลนิธิรักไทยซึ่งเป็นถือว่าเป็นมูลนิธิหลักในการที่จะดูแลช่วยเหลือคนที่ยังไม่สามารถที่จะบำบัดแล้วเลิกใช้ยาได้ทันทีเราก็มีกระบวนการที่ค่อยๆนะครับคือลดให้เขา ลดลงการใช้ยาที่ลดลงแล้วก็อยู่ในสังคมได้ วันนี้ก็ฝากว่าพี่น้องประชาชนนะครับ คนในชุมชนในสังคมนะครับ ช่วยกันในเรื่องการดูแลป้องกัน แล้วก็บำบัดรักษาด้วยนะครับ
มีใจความสำคัญอย่างไรบ้างในการที่อยากจะขับเคลื่อนอะ
ครับ อย่างที่เรียนเมื่อกี้เนี่ยในตอนนี้มีประมวลกฎหมายที่พูดเรื่องลดอันตรายแล้วเนี่ยจำเป็นต้องมีคล้ายๆกับว่าเป็น เอส โอ พี เป็นเป็นเป็นวิธีการปฏิบัติเนี่ยซึ่งทางภาคประชาสังคมที่ทำงานมา ยี่สิบ ปีก็เลยได้ร่วมกันเพื่อยื่นเป็นหนังสือว่าขอให้คณะกรรมการ บำบัดฟื้นฟูยาเสพติด และนะฮะแห่งชาติเนี่ยได้มีการประชุมและก็ได้มีอนุกรรมการที่เกี่ยวกับลดอันตรายและอนุกรรมการนั้นให้ภาคประชาสังคมและก็ตัวแทนผู้ใช้ยาเข้ามาร่วมอยู่ในกิจกรรมนั้นเพื่อให้ออกมาเป็นแนวทางเป็นกฎกระทรวงออกมาว่ากฎกระทรวงนี้พูดว่าด้วยการลดอันตราย ประเทศไทยจะทำไงให้มันเกิดขึ้นจริงครับ
นันทพลชื่นชูกิ่งครับจากมูลนิธิรักไทยจริงๆก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากไปกว่า งานวันนี้มันจะทำให้ สังคม เกิดทัศนคติ หรือว่ามีข้อมูลใหม่ๆเกี่ยวกับ ยาเสพติด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนใช้ยาเนี่ย ผมทำงานในพื้นที่มา ยี่สิบ ปีจะเห็นถึง ความหลากหลายของการเป็นผู้ใช้ยามันไม่ใช่แค่มีเรื่องของปัญหาอย่างเดียวมันมีเรื่องของการเป็นพ่อ การเป็นแม่ การเป็นลูกที่จะต้องรับภาระรับผิดชอบคนทั้งบ้านแต่ เขาเป็นผู้ใช้ยานะ แล้วก็ พอ คนรู้ว่าเขาเป็นผู้ใช้ยา ทุกอย่างมันหายหมด สิ่งที่เขาเคยมีสิ่งที่เขาเคยทำได้มันถูกปฏิเสธเพียงเพราะการใช้ยาของเขาเนี่ยอันนี้ผมคิดว่ามันมันถึงเวลาที่เราอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีคิด เหมือนกับที่เราเปลี่ยน ความคิดเกี่ยวกับวัยรุ่น วัยรุ่นสมัยนี้แค่เป็นวัยรุ่นก็ยากแล้ว แต่พอเป็นวัยรุ่นที่ใช้ยาเข้าไปอีกเนี่ยมันทำให้ ปัญหามันยุ่งเหยิงเข้าไปอีก ถ้างานวันนี้มันทำให้ทุกคนเห็นว่า เรามีทิศทางในการที่จะดูแลคนในสังคม ของเราต่อไปอย่างไรดูแลลูกหลานของเรายังไง มันจะเจอวิธีแก้ปัญหาที่เมืองไทยไม่เคยมีมาก่อน แล้วมันอาจจะนำไปสู่ความสำเร็จได้